เออ
ใช่ลบทิ้งแล้วลงใหม่ไม่ไม่ต้องลบไอ้นี่นะ
คุ้มปะล่ะ
ไม่นะแต่ที่บ้านเรากินฟรี
บัญชีทิ้งนะลบแค่ Seven Knights เฉย มันจะเป็นเฉพาะ BlueStacks
ลบยังไงนะ
ก็นั่นมันบ้านเธอเธอจะให้เรานั่งรถไปกินข้าวบ้านเธอ
ก็กด จัดการแอปพลิเคชันไปที่เนี่ยรูปเฟืองอ่ะ
อ่าฮะแล้วรีมูฟทิ้ง
มากินห้องเราก็ได้
แล้วก็
แล้วใช่ไหม
เออใช่กดนี้
ทำไมต้องไปห้องเธอด้วย ไหนบอกไหนบอกมีอายไง
เออไม่ต้องมาแล้ว
แล้วทำไงต่อ
แล้วเสร็จปุ๊บก็
ไหนไหนเราเราอยากเห็นนะเธอลองเปิดให้ดูหน่อยได้ปะ
ยังไม่ว่างยังไม่ได้เก็บ
นี่แหละก่อนก่อนก่อนเธอจะออกจากห้องก็ได้
แล้วก็ดาวน์โหลด
เธอค่อยเปิดให้เราดู
Seven Knights เหมือนเดิม
เปิดใน
เรา
ได้แล้ว
โทรศัพท์
เรายังไม่เก็บห้องเลย
ครับ
ไม่เก็บห้องแล้วไง
เดี๋ยวเธอก็จะพบกับความมหัศจรรย์ของห้องเราอย่าอย่าเลย
บอยวันนี้ได้ใบเลือกอีกเร็วได้
คือเธอเราก็เจอห้อง
เราจะได้
จะ
มาหลายแบบแล้วนะ
เกิดอะไรขึ้น
ไอแบบโหดๆแบบที่เราบอกเธอระเบียงมีหนอนเราก็
ให้เลือกตัวละคร
ตัวอะไรก็ได้เหมือนในเนี่ยห้าดาวอ่ะตอนที่
เจอมาแล้ว
โซอี้
ลง
คือถ้ามันไม่มีแมงสาบอะมันอยู่
มีป่ะโซอี้
ไม่มี
ในระดับที่เรารับได้
อิงอิงอิง
พี่เบียร์แล้วมาพี่เบียร์
ไม่มีเอ้ย
ถ้ามีแมงสาบคือต่อให้ห้องสะอาดแค่
เพิ่งเลือกมาเหมือนกัน
ลงของโลก
ไหนเราก็จะไม่เหยียบไปเลยบอกเลย
เออนุกบอยไปดูที่หนึ่งเว้ยแม่งใช้อลิสที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แม่งใช้อลิสกันทุกคนเลยไอ้เหี้ย
เราบอกแล้วเพิ่มเลือดอะสำคัญเห็นไหม
โคตรเลว
เออ
อยากจะย้อนเวลากลับไปมปลาย
อลิสอินวันเดอร์แลนด์
แล้วตั้งใจเรียนมากกว่านี้
เลือดเพิ่มเพิ่มเลือดพันหนึ่งนี่ก็ถือว่าเฮี้ยนะ <laughs> ถึกนะ
พี่เบียร์หน้าบ้านมาพี่
นานทำตัวนี่ก่อน
ที่มันทำยังไงกัน
ก็น่าจะใช้ข้ามขีดจำกัดอย่างเดียวเพราะไม่มีนี่ไม่มี drop ไอ้พวกลูรี่เห็นเขาบอกว่ามี
แบบนี้จ้ะ
drop ในนี่เหรอแปด
พี่เบียร์มันมาหลังบ้านนะ
ใช่
เออเห็นเพื่อนบอกอยู่เอ้ยมึงไปเอาเอาลูรี่มาจากไหนนึกถามไปเพราะว่า ไปลงแปด แต่ไม่รู้แปดอะไรลืม
ไอ้แปดสิบหก มันจะได้มอนพวกกางเขนศักดิ์สิทธิ์
พี่เบียร์รับตีหน่อย พี่เบียร์ขาดเหลืออะไรไหมพี่เบียร์
ขาดแม็กไม่ขาดยาขาดยา
อันนี้เนี่ยที่ผมมี เนี่ยเนี่ยพี่เบียร์ข้าง
มีคนมาแล้ว
ใช้วินโดว์สิบแล้วมันในนี่
ได้ หูแตกเหรอ
บังคับอ่ะ ไม่ใช่สิบหกต่อเก้า
ก็มันหยาบคายก่อนเนี่ย
ทำไมเธอพูดจาหยาบคาย
ผมขอโทษครับ
เรื่องอะไรกูไปหาแต่กูว่าตอน ความไวเป็นของปีศาจรู้จักป่ะ
ไม่ดีนะคะ
ค่ะ
เออแล้วไปไหนต่อ เสร็จแล้วเนี่ย เราไปเที่ยวต่อดีไหม
ฮะ
เราไปเที่ยวต่อดีไหม
ไม่ดี
ก็เราไม่รู้ว่าเราจะไปไหนคือถ้าเรากลับตอนเนี้ย
เธอต้องกลับบ้าน เธอต้องกลับบ้าน
กลับทำอะไร
ไม่รู้ค่ะ
หรือว่ารอเมียดี เมียจ๋าเลี้ยงข้าวหน่อย เมียจ๋าเลี้ยงข้าวหน่อย ทำไงดีอ่ะ เธอออกมาหาเราไหม